ໄປແລ້ວ.
ເຂົາໄຟເບິດແລ້ວ.
ກຳລັງກຽມໄປເກັບດູກພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ໄປເກັບດູກເມຍກ່ອນ.
ເກັບດູກເມຍລະ ນີ້ເພິ່ນມາເຈາະຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກະປຸກຊື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ດີດອກ.
ເບິດແລ້ວບໍ່? ເປີດບໍ່ທຸນບາດນີ້.
ແດດ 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 ໄປໄວໆ. ໄປລະວັງ.
ໄປ ໄປ. ເອີ ສຽມຕົກເລີຍ ເອົາເລີຍບໍ່?
ສຽມນະຫັ້ນເດ້ ນັ້ນນະຫັ້ນຍັງຢູ່.
ເອີ ສຽມຕົກ.
ໄປເອົາອີກ ໄປເອົາອີກນະ.
ເອີ ເດັດໄປແລ້ວດອກໄມ້.
ທາງພີ່ນ້ອງນະ.
ໃຫຍ່ກ້າມັນບໍ່ກ້າ ແຕ່ວ່າມັນ
ນີ້ພີ່น้อง นาลาวก็ยังบ่ได้ดำเลยต่อ แล้วเวียกแล้วงานลาวพู้นแหละเนาะ ลูกกับผัวลาวคือสิมาดำอยู่ แต่นาที่เซ่าอันเขาเจ้าเนาะ บ่ได้เฮ็ดพี่น้องนะ ยกเลิกแล้วเนาะ ยกเลิกนาได้แล้ว แต่ค่าปุ๋ยยกเลิกบ่ได้พี่น้องนะ มีแต่ค่าปุ๋ยก็สิไว้เฮ็ดปีหน้าเนาะ แต่
คนหิวตัวเนาะ
หนี้สินก็ยังคือเก่าแหละ ผัวเพิ่นกับลูกเพิ่นแหละคอยใช้ไปแหละพี่น้อง คอยผ่อนคอยผันไปเนาะ น้องเคยแกล้งลุงบ่จังแหละ
สาด อีพ่ออย่าเหยียบสาด
โอ้ย เสื้อแดงนี่มาไสวะ ตัวเด็ดไส บ่ มีตัวเด็ดเด้อพี่น้อง น้องสาวหล้าผู้ตายเนาะ เด้อ สาวเด้อ ให้เกิดดีต้องสุขเด้
ไม้ทางนั้นเสื่อยไปแต่ไปตก ตัดเลยให้มัน เอาปีกไม้มาเพิ่นเหาะหน่อยเบิ่งเด้อเว้ย โยน
ลุง เมียนใช้มุกอันนี้
ตัด ตัดในกันด้วย ตัดเลย ตัดสองมือเนี่ยตัวน่ะ ตัดนะ ตัดกันกล้วยผู้สองมือ
ใช้มีด
เห็นว่ามีอะไรอยากใช้เนาะ
เจ็ด เขาก็นั่งนะฮะ
ได้เจ็ดพี่น้อง
ม่อนมันจะดอกยังพอเลย เออ นี่เด้ ม่อนผักมันยัง แม่นเด้อ กระดูกแข้งนั่นน่ะเนาะ มันยาวแต่ว่า แข้งและแข้งเบิ่ง
ตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่
หมอแข่งอะไรไปก่อน พระเจ้าตก พระเจ้าก็เพิ่งดีเด้อ เจ้า
มาเด้อ มาเด้อ เพิ่นเก็บแล้วเหรอได้ มา
มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเด้อ เจ้ามีคำบ่จักไผได้คำนะ โอ้ย
มีหั่นแหละ
คำตั้งบ่ เออ เออ ก็พี่ สิมาให้คุณพี่บ่จัก มา มาสิเอาแล้วแม่มานี่
เออ
ใส่เฮาบ่จัก มีแต่ว่าให้ผู้อื่น
มาเด้อ มาเด้อ นั่นล่ะ กูเห็นกูเอาแล้วนี่
เฮีย เก็บโลด มึงเก็บโลด เก็บโลด
เก็บดูกน้าแหม่มพี่น้อง
โอ้ นี่ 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 เห็นแล้วนี่ นี่ นี่ เหล็กลวดนี่
โอ้ย
เดี๋ยวให้อีหล่าเขาให้ ทางไหนเนาะ พี่เนาะ
นี่ใช่ตะมองก็ให้
ทางหัวพี่
นี่ สายคอใหญ่เลย
คางก็ได้ยังอยู่นี่ เออ เนาะ นี่คาง คางอยู่ มันต้องอยู่ในหัวกะโหลก ที่หัวกะโหลก
เก็บ นี่นะ เก็บ เก็บเด้อลูกเต้าไอ้น้องเด้อ ไอ้น้อง
เออ คอเก็บไปนำ เก็บไปนำ เออ เอาดองสิมาให้อีหล่าเด้อ ต่างนะ
ดองมาให้มันเลย
เอาให้มันน่ะ
เอาให้ลูกมึงนั่น
ยังถูกแกงยากเนาะ
ดอนขึ้นมาต่างคำ เอาให้ลูกมึงหั่น ดอนขึ้นมา มึงสิให้ผู้ใด
ก็สิมาให้ลูก ให้ลูกนั่นนี่
เก็บไปนำ เก็บไปนำ
เก็บไปเลย เก็บไปนำ
เออ เก็บไปนำ เก็บไป มันจะเบิดซะก่อน มันจะให้ผู้ใดเลย
เห็นดอกมาเลยนะ
ว่าสิเก็บนี่เทื่อได้ สงสัยอยู่เอาพี่โตเว้ย จะมาดูความจริงเลย ข้อความเลย
เอาไว้เอง ได้บ่
ขอดหาเลยเอาไว้
คำว่าเก็บ คำว่าเก็บ เอาทุกคน คนเล็กคนน้อย
กินป้ากินหัวลงใต้เนาะ
นี่ นี่คาง คางใต้
หัวลงใต้มันต้องอยู่หม่องนี้
ครับแถว มันยังต่างมือแหวน
ต่างมัน
เอาคีบกับไผได้
เบิดแล้วก็บ่จัก
เอาแนวคีบ
เอาแนวคีบแล้วคือบ่เอา
นี่ดิ อันนี้
หยัง
เราบ่ให้เฮาบ่จัก
เคลียร์บาดดึงเข้ามากับแลบดอก เคลียร์ปานนั้นนะ
โอนไฟเคลียร์ โอนไฟเคลียร์ ขึ้นก้อยเข้าไปเลย หมุนขึ้นมาจะพื้น
เออ เขาถูกเขาสิเฮ็ด
สิให้
บ่ถึงขั้นเคลียร์ดอก
ไผ
อันนี้เอาออกแล้ว
บ่ใบแล้วแล่นไปยาก แล่นไปยากเราบ่ได้ได้ส่ำใด
โอ้ย บ่แม่นแนวยากได้
เป็นแผ่นหนึ่งหากจักไปทางใดบ่เห็น
ได้ข่าวมีเลขเด็ด
มันแม่นอยู่บ่
แม่นอยู่เด้
นี่ 759
คือเขียนเอาแท้
พอแล้วบ่จ๊ะ
บ่ คือเขียนเอาคักแน่แท้
เออ
คือเขียนแหละ
นี่แหละออกของแม่เฒ่าสิทันออกคู่โตเลย
นี่คู่คนบ่
ขอโชคขอลาภ
759 บ่ เออ
ขอใช้เลขลาว เลข
เลขลาว
เอามาครึ่ง
อ๋อ พี่น้อง เด็ดๆเลย ใส่น้ำอบน้ำหอมพี่น้อง ใส่ลงไปในกระดูก
บ่อนดีเทิงสุข สวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์ ดอกไม้นี่ จอกเหล็กแต่ก็บ่มีดอกไม้ดอก
หนวดแมว
มีบ่ มีบ่
ยัง
เบอร์โทรของประกัน
ติดนี่บ่
ลงบ่เอาปกนะอัด
เขาบ่อยู่ มันบ่แน่น
มันบ่เข้า มันลงบ่ถืกร่อง มันบ่จัก
ตั้งใส่อก ตั้งใส่ตึ้งนี่ล่ะ
เฮ้ย ก็ลืมได้จ้ะ
แข็งพุ้นเนาะ เอากับไผ เอากับไผใส่
วางเด้อ
มันเข่งเติบได้ กะว่ามันดีดได้บ่แหละ
โอ้ กะดีดได้ปะ
เข่งเขาอีก
ฮะ
ได้แล้ว ซั่นมันดีด
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ผู้เตรียมไปนั่ง ถ้าจูดผ้า เขาเจ้าว่าจูดผ้า ก็จูด ให้มือจูดก็ได้ จูดผ้าไฟ เข่ง
เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสะภาวะเย วะยะวะสัสสะมิ กัสสะเมโต เรตัสสะติ
ปลดหมวก ปลดหมวกเด้อ
วายะธัมมิโน ปะจิตตวา นิรุชฌันติ เตสัง วุปะสะโม สุโข อะนิจจา วะตะ สังขารา อุปปาทะวะยะธัมมิโน ปะจิตตวา นิรุชฌันติ เตสัง วุปะสะโม สุโข อะนิจจา วะตะ สังขารา อุปปาทะวะยะธัมมิโน ปะจิตตวา นิรุชฌันติ เตสัง วุปะสะโม
จุด ขีดปัด
จุด
ลมพัด
เออ ไปแล้ว
มา
อยู่ท่าเฮือนพุ่นแหละ ฟังเสียงฆ้องเสียงกลองได้บาดนี้
ก็ฟังเสียงฆ้องเสียงกลอง มาเอา
ฟังเสียงฆ้องเสียงกลองแล้วไปลัดขาอยู่วัดเด้อ
แล้วจังไปบาดนี้ ไปทางใดก็ไปบาดนี้
เอาไป
จุกใส่จุก
ขึ้นไปเกิดบ่มันหังมันมี
น้ำหยาดเด้อ น้ำหยาด น้ำหยาดเด้อ
มาหยาดน้ำ มาหยาดน้ำ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
คนบ่ต้องขโมยของพ่อกับแม่หัวล้าน
ขนาดผู้เฒ่ายังพูดเนาะ
เอาจก กวาดต้อนครับ เป็นของต้อนมาเลย
เอากระดูกนั่น กระดูก กระดูก
เขาเจ้ามาโลกกระดูกนะ
จ้อง จ้อง
จ้อง
นี่เนาะ
ไปทางไหน
มาตามทางนี่แหละ
เข้าวัด
ตามทางแล้วก็เกี่ยวไปตามทางของโง่เข้าวัดเลย เอาเกี่ยวไปทางแจวัด เอิ้นเอา เอาแหละ ไปนำลาวนั่นติ
อยู่เฮือนพุ้นแล้ว
ไปนำลาวแน่
ไป ไปย่างมานำกันเลย ไปครูบาก็ให้ได้
อันนี้เอาโลด
ต้องมีโลด 79 ก็บ่ผิด
ถ้าแต่เก่าเนาะบ่พลาดเลย
เก้า ทับอยู่หั่นเลยว่า
ทับเอาโลดนะ
ว่าสุดท้ายมัน 41 มันหน่อ มันออก 415
เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้อง กราบสบายดี ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ ที่ติดตามรับชม วัดนี่ไก่เคยมาบวชพี่น้อง วัดบ้านบ่อนี่ 15 วัน เฮามาบวชนั่นปีใดวะ ในวัดนี้วะ เฮามาบวชนั่นปีใดวะ 18 บ่ 48 บ่ 19 วะ ตอนนั้นยังพ่อจามยังอยู่ตอนนั้น
พ่อจามเราก็ตายไปหลายปีแล้วเนาะ
สี่ นี่พี่น้อง ธาตุกะธาตุเก่าเนาะ ทาสีเอาใหม่
ใส่เขาใหญ่แล้ว
ชื่อยังบ่แจ้งมาได้พี่น้อง นางหยังนะ นางสาคร อ๋อ ชื่อจริงมันสาครบ่ น้าแหม่ม เออ บ่ได้ตาย เจ้ายืนได๋สาวเอ้ย เจ้าน่ะสิยืน
ตายได้เมีย เมียตาหม่องนะ อีจูบนะบ่ตายนั่นเขาอะ บ่แล้ว
ว่าอันนี้นะ มาโม้บุญน่ะ มีแต่เอิ้นให้แจกมาเอา กูน่ะพอแล้ววะ ได้กะแจกเว้ย เอาเขาเจ้ามาโม้มาทานนั่นแหละ ป้าพันเอา แจก เอิ้นให้แจกมาเอานะ
เฮือนซานคือกับหอโฮงล่ะบัดนี้